สายลมหนาวพัดผ่านภูหมอก กาลเวลาหมุนเวียนไม่หยุดยั้ง ความทรงจำในใจยังคงอยู่ ไออุ่นจาก
คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมา ขอไล่เลียงให้เห็นบรรยากาศให้เห็นภาพ เพื่อท่านผู้ชมจะได้สรุป และก็เข้าใจสถานการณ์ได้ เกิดอะไรขึ้นบ้างดูจากหัวข่าวนี้ พม่าแห่ซื้อน้ำมัน ไปใช้กับเครื่องปั่นไฟ ทั้งเมียวดี ทั้งท่าขี้เหล็กและส่ำขอไล่เลียงดูจุดสำคัญสำคัญทีละจุดนะครับ เอาที่ท่าขี้เหล็กก่อน ท่าขี้เหล็ก ฝั่งพม่า ถ้าบ้านเราก็คือฝั่งอำเภอแม่สายเชียงราย หลังการตัดไฟประชาชนในจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า ต่างก็พากันข้ามแดน มาทำอะไรครับมาเข้าคิวซื้อน้ำมัน เติมรถยนต์ ใช้เครื่องปั่นไฟ รถติดยาวกันเป็นกิโลกิโล แต่ว่าอยากจะบอกว่าตรงจุดท่าขี้เหล็กเนี่ย ดูภาพตอนเมื่อคืนเนี่ยไฟไม่ได้ดับทั้งหมด เพราะส่วนหนึ่งเขาใช้ไฟมาจากลาว จากนี้ไปก็จะปรับระบบส่งไฟฟ้า จากที่เคยส่งไปจากบ้านเราไปใช้ไฟของลาวแทน ฉะนั้นคาดว่าอีกวันสองวัน สถานการณ์ที่ท่าขี้เหล็กก็จะกลับมาเป็นภาวะปกติ คือเปลี่ยนจากใช้ไฟไทยไปใช้ไฟจากลาว ที่เมียวดี เมียวดีเนี่ยอยู่ในรัฐกะเหรี่ยง ฝั่งไทยที่อยู่ตรงข้ามกันก็คือตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตรงนี้ระส่ำเลยครับ ท่านดูสิครับ บ้านเรือนเขาก็ใหญ่เป็นตึกรามบ้านช่องเยอะแยะ ตรงนี้ระส่ำเพราะว่าประชาชนผู้ประกอบการส่วนมาก 80% เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจการของคอลเซ็นเตอร์ ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการการค้ามนุษย์ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ่อนคาสิโน การพนัน แต่พลอยเจอหางเลขเข้าไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ท่านดู เขาก็เอารถยนต์รถจักรยานยนต์ ไปเข้าคิวรอเติมน้ำมัน แถวฝั่งเรานี่แหละ คิวยาวแถวยาวน้ำมันหมดไปหลายปั๊ม บางปั๊มปิดไม่มีน้ำมันขาย แล้วราคาที่ขายกันเนี่ยก็แพงกว่าราคาปกติเป็นเท่าตัว เอาไปดูอีกจุดนึงก็จุดใหญ่ จุดที่พญาตองซู จุดที่พญาตองซูเนี่ย พญาตองซูน่ะอยู่ฝั่งพม่า ฝั่งเราที่เป็นจุดข้ามแดนไปก็คือ บ้านพระเจดีย์สามองค์ ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ตรงนี้ล่ะเป็นรังของขบวนค้ามนุษย์ ของกลุ่มจีนเทาอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นจุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด เกี่ยวข้องกับเรื่องสินค้าหนีภาษีเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงานต่างด้าว พอถูกตัดไฟแล้วก็มีรายงานว่าการตัดกระแสไฟวันนี้ยังไม่ส่งผลกระทบ ต่อธุรกิจจีนเทามากนักเพราะ อาคารบ่อนคาสิโน หรือสถานบันเทิงที่มีอยู่ครบวงจร เขามีเครื่องปั่นกระแสไฟของตัวเองใช้อยู่แล้ว ที่สำคัญผมอยากให้ท่านฟังตรงนี้ นอกจากนี้ยังมีเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือของสามค่ายยักษ์ใหญ่ ซึ่งยังไม่ถูกตัดสัญญาณไปด้วย ตรงนี้สำคัญครับ คือชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ย มีหมื่นกว่าคนที่อาศัยอยู่ แต่ว่าที่เป็นประเด็นก็คือว่าเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือสามค่ายยักษ์ใหญ่ ยังใช้ได้อยู่ สามารถส่งอินเทอร์เน็ต ส่งสัญญาณ โทรศัพท์เข้ามาหลอกลวงคนไทยได้สบายๆตรงนี้ละมีคำถามว่า กสทช.จะตื่นขึ้นมา ตัดสัญญาณเมื่อไหร่ครับ กี่โมงครับกสทช.นั้นเป็นองค์กรอิสระ เขาไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐ กรรมการกสทช.ไม่ใช่ลูกน้องของรัฐบาล รัฐบาลไปสั่งเขาไม่ได้ ก็ได้แต่ขอความร่วมมือฉะนั้นต้องรอว่า เขาจะมีจิตสำนึกที่จะตื่นขึ้นมา ให้ความร่วมมือเมื่อไหร่ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ปล่อยออกจากเสาส่งสัญญาณเนี่ยอันนี้แหละคือ มือไม้เครื่องไม้เครื่องมือของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไฟฟ้านั่นเรื่องเล็ก ไฟฟ้านั่นเขาปั่นเองได้ แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาทำกันเองไม่ได้มันต้องพึ่งเสาสัญญาณ ที่ส่งไปจากบ้านเรา มันจึงเป็นคำถามเที่ยงวันนี้ว่า เราเนี่ยลงทุนทำการใหญ่ตัดไฟกันวุ่นวายไปหมด เบื้องหน้าเบื้องหลังก็วุ่นวาย แต่ว่าเอา เสาสัญญาณส่งอินเทอร์เน็ตยังอยู่ แล้วมันจะตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ยังไง นี่คือประเด็นที่จับตามอง ต่อจากการตัดไฟ เรื่องของการตัดไฟเนี่ยมีประเด็นคำถามตามมาอีกข้อหนึ่ง เมื่อเราตัดไฟฝั่งเมียนมา แต่ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันก็จะย้ายฐานจากเมียนมาไปภูเก็ตไปปอยเปตโทษ แล้วตรงปอยเปตเนี่ย มันก็มีของเดิมอยู่แล้ว ปอยเปตเนี่ยเขาใช้ไฟส่วนหนึ่งของกัมพูชา แต่ส่วนหนึ่งก็ส่งไปจากฝั่งไทยเหมือนกันคำถามว่า ไฟที่ส่งไปจากฝั่งไทยเนี่ย เราจะเอายังไงต่อ เราจะตัดไฟที่ปอยเปตด้วยไหมครับ นักข่าวถามท่านรองภูมิธรรม ท่านบอกว่า ยอมรับว่า มีการขายไฟฟ้าให้ประเทศกัมพูชา และมั่นใจว่าจะใช้หลักการนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะตัดกันเมื่อไหร่ให้ไปถามสมช. สมช.ก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งต้องเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่าความมั่นคงแห่งชาติทุกวันนี้ มันไม่ได้เรื่องดูเรื่องทหารดูเรื่องตำรวจ แต่ความมั่นคงก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจเราเสียหายย่ำแย่จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้เป็นเรื่องของสมช.จะต้องตัดสินใจ รองภูมิธรรมเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ตอบคำถามอีกเรื่องหนึ่ง คล้ายๆก็จะบอกว่าที่รัฐบาลต้องตื่นขึ้นมาทำตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แรงกดดันมาจากจีนนะ ไม่ได้ถูกจีนบีบนะ แต่ให้เหตุผลถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการหลอกลวงของไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คุณภูมิธรรมบอกตลอด2 ปีที่ผ่านมา จากการสรุป มีคดีคอลเซ็นเตอร์ พบว่ามีทั้งหมด 557,500 คดี แล้วในหนึ่งคดีนั้นมีคนกระทบมากกว่า1 คน อาจจะหลายร้อยคน เป็นเรื่องของความมั่นคง มูลค่าความเสียหาย 86,000 ล้าน ถ้าคิดเป็นวัน เสียหายวันละ80 ล้าน และเป็นความมั่นคงที่รุนแรง ต้องดำเนินการ นี่ความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้เป็นข้อมูลที่อาจจะซ้ำๆกับที่เคยได้ยินมา แต่เป็นข้อมูลที่ตอกย้ำว่า เราปล่อยให้คนไทยถูกหลอกกันต่อไปไม่ได้อย่างที่ว่า ฉะนั้น ยังไงต่อ การทำงานต้องทำเชิงรุกไปเรื่อยๆวันนี้ก็จะได้เห็นภาพว่า คุณภูมิธรรม ลุยไปแม่สอดวันนี้ ไปดูหน้างานครับ จะไปที่กองกำลังราชมนูแม่สอด จะไปประชุมร่วมกับฝ่ายปฏิบัติการ อีกประเด็นหนึ่งที่ขอปิดท้าย ขีดเส้นใต้ผบ.ตร.สั่งสอบนายพลต่อเต่า มีเอี่ยวผลประโยชน์ที่เมืองเมียวดี อันนี้ก็เป็นไปตามการเปิดโปงข้อมูล ของสส.รังสิมันต์โรม เรื่องนี้เนี่ย คนในพื้นที่เขารู้กันมานานแล้วครับ ว่าคนของรัฐหลายฝ่าย ที่เข้าไปมีเอี่ยวหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ ตามแนวชายแดน คนในพื้นที่เขารู้กันมานานแล้วครับว่า เรื่องนี้ถูกมองเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ฉะนั้นมาถึงวันนี้ไหนๆ เราก็ลุกขึ้นมา ใช้ยาแรง ตัดไฟ งดส่งน้ำมัน เอาน้ำสาดเข้าไป ในกระบวนการที่ทำมาหากินไม่ถูกต้อง จัดการเสียด้วยเลยดีไหมครับ จัดการให้เข้มแข็งเอาให้จริงผบ.ตร.ท่านบอกว่าจะไปตรวจสอบดู ชาวบ้านแนวชายแดน บอกว่าขอให้เอาให้จริงเถอะ ถ้าแก้ปัญหาเรื่องเจ้าหน้าที่ไทยไปมีเอี่ยวมีส่วยกับคนพวกนี้ได้สถานการณ์มันเบาเยอะ ไอ้พวกจีนเทาที่มันกำแหงหาญทุกวันนี้ เพราะมันรู้ว่าเจ้าหน้าที่ไทยบางส่วนซื้อได้ ทำผิดให้เป็นถูกได้ เอาผลประโยชน์เข้าไปแลกได้ ต้องจัดการเรื่องนี้เป็นคู่ขนานกันไปด้วยครับ ใช่แล้วครับวันนี้ย่างวันที่ 6 ที่ประเทศไทยตัดไฟงดส่งน้ำมันไปฝั่งเมียนมา สถานการณ์โดยรวม มาถึงเที่ยงวันนี้เป็นยังไง ดูจุดหลักๆ2จุดก่อน จุดหลักๆ2จุดคือเมียวดีกับ KK Park ตรงนี้เนี่ย ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และสำหนักเลยครับ กลุ่มจีนเทาได้เคลื่อนย้ายอุปกรณ์สื่อสาร เข้ามายังฝั่งไทยก่อน เพื่อจะส่งข้ามแดนไปยังฐานที่มั่นใหม่ในปอยเปตกัมพูชานี่เริ่มย้ายแล้ว ที่ท่าขี้เหล็ก นี่ก็จุดใหญ่ ตำรวจและทหารท่าขี้เหล็กระดมกำลังออกกวาดล้างบ่อนการพนัน ที่ลักลอบเปิดอยู่ตามริมแม่น้ำสายฝั่งท่าขี้เหล็ก จับเจ้าของบ่อน พนักงานประจำบ่อน จับได้เยอะเลยครับ ส่วนตามหัวเมืองใกล้เคียง รัฐบาลเมียนมาเองก็สั่งระดมกำลังออกกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ และสแกมเมอร์ ที่ไปตั้งฐานหลอกลวงอยู่ในเขตป่าเขาลึก ได้ผู้ต้องหาหลายสิบคน นี่ ปฏิบัติการ ที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย ล่าสุดกลุ่มเว็บพนันออนไลน์และกลุ่มสแกมเมอร์ที่ลักลอบเปิดในพื้นที่ท่าขี้เหล็ก ปลดพนักงานออก100 กว่าคน เพราะว่าขาดแคลนกระแสไฟฟ้า ใช้ กับคอมพิวเตอร์ติดต่อ สื่อสาร ส่งผลให้ทำงานไม่ได้ ไอ้ครั้นจะใช้เครื่องปั่นไฟ ก็ขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง นายจ้างชาวจีนก็เลยปลดพนักงานเกือบหมด ส่วนมากก็เป็นคนไทย ที่ถ้าเดินทางออกจากท่าขี้เหล็ก ข้ามกลับมาฝั่งแม่สายอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้เนี่ย คาดว่ากลุ่มจีนเทาบางส่วนเตรียมจะย้ายอุปกรณ์สื่อสารและคอมพิวเตอร์ มาในพื้นที่อำเภอแม่สายฝั่งไทย เพื่อไปที่ตั้งใหม่ฐานใหม่เมืองปอยเปตกัมพูชา นี่ ทุกรายงานข่าวตรงกันอย่างนี้ นี่คือสถานการณ์โดยรวม แนวชายแดนด้านพม่า ถามว่า ตอนนี้มันส่งผล กับเราอย่างไง อ้าวถ้าดูตัวเลข อาชญากรรมการหลอกลวงกันทางออนไลน์มันลดลงครับ คุณศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษก บอกว่าในช่วงนี้เนี่ย ดูตัวเลขที่เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย การหลอกลวงเหยื่อ ลดลง อย่างที่ว่า แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ อย่าเพิ่งสบายใจกับตัวเลขที่ลดลง แต่ตรงตระหนักกับข้อมูลที่ว่าขณะนี้เนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทยอยย้ายฐานที่มั่นไปอยู่ที่ปอยเปต กัมพูชา ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ฐานเดิมก็มีอยู่แล้ว จึงมีคำถามว่า เราจะเอายังไงกับฐานที่มั่นในเมืองปอยเปตกัมพูชาครับ โจทย์มันไม่เหมือนกันนะครับ ฝ่ายแดงฝ่ายชายแดนด้านเมียนมาเนี่ยเราตัดไฟ งดส่งน้ำมันเขาก็อยู่ไม่ได้ แต่ที่กัมพูชาปอยเปต เขาไม่ต้องพึ่งไฟจากฝั่งไทยนี่ครับ เขายังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้อยู่นะครับ วันก่อน คุณทักษิณชินวัตรบอกว่าที่ปอยเปตถ้ายังไม่หยุด จะถอนสัญชาติไทยเจ้าของตึก25ชั้น ตึก25ชั้นนี่เราก็รู้ว่าเป็นรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เอ๊ะจะถอนสัญชาติไทย ก็แปลว่าเจ้าของตึก คุณทักษิณต้องรู้ว่าเจ้าของตึกเป็นคนไทยสิ เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนไทยเป็นคนกัมพูชา เราไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้ คำถามก็คือว่าที่คุณทักษิณว่าจะถอนสัญชาติไทยเนี่ย กี่โมงครับ จะจัดการกันเมื่อไหร่ยังไงครับ ถ้าเราจัดการกับฝั่งเมียนมาได้ แต่จัดการกับฝั่งกัมพูชาไม่ได้ มันก็ไม่จบ นี่ตึก25ชั้นท่านดูในจอ ตึกนี้แหละ ทีนี้กลับมาที่ฝั่งเมียนมา ที่กำลังละสำละสายกันอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากให้ฟังความเห็นของคุณรังสิมันต์โรม เขามองข้ามไปอีกช็อตหนึ่งแล้วครับ คุณรังสิมันต์โรมบอกผมขอย้ำเตือนว่ารัฐบาลต้องทำมากกว่าที่เป็นอยู่ ในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มิเช่นนั้นมันจะไม่จบ วันนี้เนี่ยผมเสนอให้รัฐบาลปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาด ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วว่าบริษัท SMTY โทษ เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดยังไง ซึ่งความน่าสนใจ ก็คือไม่มีการขยายผลคดียาเสพติด แล้วเรายังเรียนรู้ว่ากองกำลัง BGF เนี่ยที่นำโดยมองชิตูเนี่ย เป็นผู้ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เช่าอาคาร และร่วมลงทุนในชเวโกโก คนพวกนี้ได้ก่อกรรมทำเข็ญกับพี่น้องประชาชนชาวไทยและคนทั่วโลกยังไงบ้าง เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะการหลอกลวงเอาเงินเท่านั้นนะ แต่ยังรวมไปถึงการทำให้คนกลายเป็นทาสเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังกับหม่องชิตตู แม้ว่าการกระทำหลายอย่างของหม่องชิตตูจะเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร แต่ผลกระทบมันเนี่ย มันเกิดขึ้นในประเทศของเรา การดำเนินคดีกับหม่องชิตตูในฐานะหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่รัฐบาลควรดำเนินการ นี่แล้วตอนท้ายๆท่านฟังนะ ผมยังทราบจากแหล่งข่าวของผมว่าหม่องชิตตู ได้กุมความลับหลายอย่างของเจ้าหน้าที่รัฐในฝั่งประเทศไทย เนื่องจากมีการส่งส่วยจำนวนมาก ให้ฝั่งไทยด้วย ผมทราบมาว่าหากมีการจับ หม่องชิตตู เขาจะแฉให้หมดว่า ใครเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นการยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัว อาจจะได้เป็น10ตัวหรือเป็น100ตัว เราจะปราบทุนจีนสีเทา รวมถึงทุนไทยเทาด้วยหวังว่ารัฐบาลจะรีบดำเนินการ นี่ ผมคิดว่าสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรม น่าสนใจครับ อยู่ที่ว่า ถ้าเราจะเล่นกับหม่อมชิตตู เขาก็ขู่ว่าจะแฉให้หมดว่าใครเกี่ยวข้องกับใครบ้าง เพราะมีการเก็บส่วยจำนวนมากให้ฝั่งไทยด้วย ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้อย่ามองข้าม ตรงนี้อย่ามองว่าคุณรังสิมันต์เป็นฝ่ายค้านพูดอะไรก็ได้ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าข้อมูลที่คุณรังสิมันต์โรมออกมาแฉ ก็เป็นข้อมูลชุดเดียว กับที่ผมมี สถานการณ์ขณะนี้ถ้าเราไม่กวาดบ้านของเราให้สะอาด มัวแต่ไปกวาดบ้านคนอื่นอย่างเดียวมันไม่จบ แล้วคนที่จะมาลุยเรื่องนี้ ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านต้องลงมาลุยเอง ทำไมต้องถึงนายก ก็เพราะว่าในกระบวนการรับส่วย มันมีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนี่ครับ เราจะล้างแผลทั้งทีเนี่ย ต้องให้เชื้อโรคตายให้หมดครับ ถ้ามันตายไม่หมด มันก็ฟักตัว ขึ้นมาอีก ฉะนั้นมาจนถึงเที่ยงวันนี้สรุปว่า ก๊อกที่หนึ่ง เราทำแล้วลุยฝั่งเมียนมาตัดไฟงดส่งน้ำมัน ก๊อกที่สอง มีข้อเสนอว่าเราควรจะปราบปราม อย่างที่คุณรังสิมันต์โรมแนะนำคือ ลุยกับอิทธิพลของ ชิตู แล้วก๊อกสาม จะต้องลุยกับฐานที่มั่นฝั่งปอยเปต พร้อมกันไปด้วย อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ไม่เฉพาะบ้านเราแต่เป็นประเด็นใหญ่ระหว่างประเทศ จำได้ไหมครับ ว่าที่นายกเราไปเยือนประธานาธิบดีจีนมาเนี่ย ยังหยิบเรื่องนี้มาไปเยือนเมืองจีนมายังหยิบเรื่องนี้มาพูดคุย กันบนโต๊ะโดยประธานาธิบดีจีนหยิบขึ้นมาคุยกับนายกไทย ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ระดับประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีเขาไม่หยิบมาคุยกัน ถ้านายกกลับมาแล้ว ไม่มีความคืบหน้าที่จะลุยต่อให้เด็ดขาด อันนี้ผมคิดว่ามันผิดวิสัย ส่วนประชาชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ย้ำอีกทีหนึ่งว่า ในช่วงที่ชักกระเยาะกัน ระหว่างไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กับฝ่ายปราบปราม มันจะต้องมีวิธีการ ที่จะตุนเงินไว้ให้ได้มากที่สุด ฉะนั้นมันจะต้องคิดนวัตกรรมใหม่ คิดวิธีการหลอกลวงใหม่ คิดข้อความที่ส่งมาใหม่ คิดหาข้อความที่จะโทรศัพท์มาคุยกันใหม่ ต้องระวัง ต้องระวังให้เต็มที่ ไม่งั้นแล้วเสร็จมันครับ ก็ขอเตือนอีกทีหนึ่งว่าช่วงเวลานี้ ยังอันตรายอยู่ แล้วเราจะติดตามต่อไปว่าหลังจากนี้ไปรัฐบาลจะเอายังไงต่อ
บางเรื่องราวที่ผ่านในแต่ละวัน ในบางวันที่ผ่านไปอย่างยากเย็น อาจจะเป็นฝัน